แล้วนี่อะไร
พระผม
แป๊บเดียวอีกทีนึงได้ไหมคะทีมงานเปิดอีกทีนึง
เปิดอะ
ทำให้มีกำลังใจ
ได้ไหมคะ
ฮะเปิดแค่
ในการทำงาน
พระ
นี้เหรอ
ท่ามกลางปัญหา
ของผมพระ
จริงๆแล้วเนี่ย
อุปสรรค
นี
นี่เอาค้างให้ดูเลยว่าเพราะว่านายกเปิดแค่แป๊บเดียวเท่านั้นมีน้องนักข่าวเนี่ยถามนายกรัฐมนตรีว่าเมื่อเช้าเนี่ยค่ะท่านนายกที่เจ้าคุณธงชัยเนี่ยให้ของ
่
ที่ระลึกเนี่ยให้ของศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เป็น น่าจะเป็นพระ
เป็นอะไรท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าก็เป็นพระอะจะถามทำไม
อืม อืม
แล้วก็บอกว่าพระอะไรโชว์ได้ไหมคะนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่เป็นไรไม่เห็นจะต้องไม่เห็นจะต้องบอกเลย
มีเยอะอยู่แล้ว
มีเยอะอยู่แล้วแล้วก็ถอดเสื้อตัวเองมาแล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือหลังจากเปิดเสื้อปุ๊บ ถ้ามีโอกาสฟังเสียงอยากให้ฟังว่านักข่าวในทำเนียบรัฐบาลเนี่ย
ถามอะไรบ้าง
ฮือฮากันขนาดไหน คือจริงๆแล้วท่านนายกรัฐมนตรีเองไม่เคยเปิดเผยอะไรแบบนี้มาก่อนนะคะเดี๋ยว
นี่ก็ไม่น่าจะรู้ตัวใช่ไหม
แล้วเราจะให้คุณผู้ชมฟังเสียง
ฟังเสียงหน่อยสิ
นิดนึงค่ะเรื่องดีๆค่ะเรื่องที่ทางเจ้าคุณธงชัยเห็นบอกว่ามีการมอบผ้ายันให้ท่านนายกรัฐมนตรีมอบเครื่องรางเป็นกำลังใจ
ก็บอกพระ เครื่องละก็พระ
ค่ะตรงนี้ทำให้มีกำลังใจในการทำงานดีขึ้นไหมคะ
เฮ้ยผมมีเยอะอยู่แล้วพระผมมีเยอะนี่
แต่ว่าก็ใช่ค่ะแต่ว่าของเจ้าคุณธงชัยตอนนี้อย่างผ้ายันเลสเตอร์อย่างนี้ก็ดังอ่ะ
เนี่ยผมมีตั้งเยอะ
โอ้ท่านนายก
พระผมอ่ะ
เปิด
โอ้
เปิดอะ
เสียง
ทำให้มีกำลังใจในการทำงานท่ามกลางปัญหาอุปสรรค
พระของผมพระนานมาแล้วเพราะเป็นทหารก็เก็บพระมาตลอดอะนะ
ท่านขาเปิดใหม่อีกทีได้ไหมคะ
ไม่เปิด
เชิญท่านต่อไปครับ